สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจ อะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดีใจมากเลยค่ะเซอร์ไพรส์มากๆ คิดว่ามันจะยังไม่โตยายเพ็ญไปดูตรงนู้นค่ะเพื่อนๆดูนู้น เดี๋ยวจะให้ดูค่ะยายเพ็ญเลาะมาจากฝั่งนู้นค่ะเพื่อนๆเลาะมาก็เปิดมาค่ะ เปิดหาโคลนมัน <laughs> เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นสักที มันเป็นตอตอคิดว่ามันคงจะหนาวแล้วมั้งอะไรเงี้ย เพราะว่ายายเพ็ญมาดูลาดเลาเมื่อคราวที่แล้ว เก็บไป 2-3 กิ่งเองค่ะ แต่วันนี้ยายเพ็ญเจอค่ะเพื่อนๆโชคดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆดูใกล้ๆเลยค่ะ มาเก็บด้วยกันเลยนะคะ ยาวกำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วยายเพ็ญบอกว่า ชอบยาวๆ ชอบก้านมันค่ะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นก้านยาวขึ้นมา พอดีพอดีเลยค่ะ หูเตะสะออนข้างในค่ะเพื่อนๆขอถ่ายให้ดูก่อนนะคะ นี่กำลังดีเลย บางคนน่ะก็ชอบตอตอแต่ยายเพ็ญน่ะชอบก้านๆโตได้ที่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถึงนู่นเลยค่ะ ถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่ยายเพ็ญจะเก็บ นู่นค่ะโอ้ยดีใจจังเลย มาก่อนเขา นี่ค่ะยายเพ็ญได้เก็บแล้วยายเพ็ญได้เก็บแล้ววันนี้ อยู่ข้างในรั้วโอ้โหสะอ่อน แต่มันอยู่หลังรั้วค่ะเพื่อนๆเก็บไม่ได้เสียดายมาก แต่ยายเพ็ญจะเก็บแค่ข้างนอกข้างนอกเนี้ยค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มต้นเก็บตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่ต้นมันยาวๆตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเสียดายข้างในเสียดายเสียดายเดี๋ยวยายเพ็ญจะเอามือล้วงเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกรอบมาก่อนเขาก็ได้ก่อนเขาเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวเป็นเจ้าโตข้างในค่ะเพื่อนๆล้วงเอาเสียดายมัน ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน ขอเก็บหน่อยนะคะเพื่อนๆ วางไว้หน่อย โอ้โห อ่อนมาก อ๋อ เอามันทุกอันเลยแหละ เพราะมันอ่อนทุกอัน อันนี้ก็ยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ย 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 ดีใจจังเลยอ่ะ โอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆ ถูกใจมากเลยค่ะ ถูกใจมาก อันนี้ต้นเล็ก มันยาว เก็บข้างบนๆเนี่ยค่ะ ยายเพ็ญชอบมากเลยผักนี้ สำหรับยายเพ็ญแล้วกินแล้วก็ถ่ายท้องดีค่ะ นั่งเก็บเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สะใจดี โหย คนอื่นนะไม่ชอบไม่เป็นไร โอ้ย มันกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักเนี้ยของโปรดของยายเพ็ญเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวยายเพ็ญจะจัดการกินวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โหยเนาะ นี่ ต้นเก่ามัน ต้นนี้มันโดนแดด เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ อันนี้เล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆกำลังเป็นตอ ถ้าฝนตกเนี่ยมันกินไม่ทันเลยค่ะ กำลังขึ้นค่ะ ถ้าโดนฝนเนี่ยมันจะกรอบมากๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เนี่ยค่ะ ต้นเก่ามันปกคลุมอยู่เอามันออก จะได้เก็บ ง่ายๆ เนี่ยเก็บถึงตอเลย อุ้ยมันกรอบ หมดเลยค่ะ โอ้ยงาม งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ลูกมัน กินได้ค่ะ เดินก็ต้องระวังเพราะว่าอ่อนๆเขาก็กำลังจะออก ดึงให้เขาออกมาง่ายๆ เขากำลังจะออกค่ะอ่อนๆ ทำความสะอาดให้เขาออกมา นี่ก็อ่อนๆค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเกิดค่ะ จะเป็นจะ เก็บเอาต้นใหญ่ๆมัน ที่มันยาวแล้ว ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาให้เก็บเยอะอยู่ค่ะ ไปให้หมดเลย มันขึ้นใหม่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก เป็นตออยู่ ถ้าโดนฝนเนี่ย กรอบค่ะอันนี้ตอมัน กำลังจะขึ้นค่ะ มีอีกไหม เนี่ยอันนี้ต้นเล็กมันค่ะเพื่อนๆลูกมัน แต่ก็เอาได้ค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เอาอันนี้สักตอนนึงเพราะมัน โผล่ยาว ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้ ก้านยาวๆพวกยายเพ็ญชอบก้านค่ะ เอ้ย อุ้ยอ่อนๆงามๆปีนี้มาทันค่ะเพื่อนๆ ดูนี่ค่ะดูนี่สิ <laughs> อุ้ยดูนี่ค่ะ อุ้ยดีใจมากๆเลยค่ะ ผัด ตากแดดเอาไว้กินได้หรือเปล่าเนาะถ้าตากแดดนี่มันไม่ได้ถ้าแช่แข็งนี่อาจจะได้ <laughs> ได้ผักไปกินเลยค่ะเพื่อนๆผักกูดผักกูด โอ้ อ่อนๆงามๆเลยค่ะ อุ้ย มาเกือบไม่ทัน มาคราวที่แล้วนี่ไม่ยาวเอ้ามันร่วงมันหักนะคะ เพราะว่าผักกูดนี่มันกรอบมากๆเลยค่ะ เอามันให้หมดเลย นี่ก็ยังมีอีกหน่อหนึ่งเนี่ย เอ้ยมองไม่เห็นมัน นี่ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆนี่ งามๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยาวแล้วค่ะเพื่อนๆมันอยู่ ใต้พุ่มนี้ เมื่อกี้ยายเพ็ญไม่เห็นนะ เก็บต้นข้างๆนี่เอง <laughs> เก็บตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่เห็น นี่ เก็บมันสักหน่อสองหน่อ เพราะว่าอันนี้มันดก ดกมากเลย อุ้ย อุ้ยกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆกำลังงามเลย นี่ก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ ก้านยาวๆนี่ชอบ ชอบมากๆ ใส่ถุงไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่หรอกค่ะเพื่อนๆวันนี้ ตอนค่อยได้ถือตะกร้าหรอกค่ะเพราะว่า ถ้าถือตะกร้าแล้วเขารู้ค่ะ คนที่นี่เขารู้ว่าไปเก็บผัก อะไรเงี้ย <laughs> โอ้โห กำลังขึ้นยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ตอใหญ่หน่อย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาให้คนไทยกิน กรอบค่ะ ตอใหญ่ก็มีหลายยอดหน่อยค่ะ อวบๆค่ะ อวบๆทั้งนั้นเลยได้ เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆอาเสถุง ต้นหนึ่ง ต้นละก้านสองก้านเอามันไป นี่ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ทายาทใหม่ มันก็ยังเล็กๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ทายาทใหม่ค่ะลูกมัน ไม่ได้เอา มาฝังดินให้มันลึกๆมันไม่โต เดี๋ยวจะเอาอะไรมาขุดแล้วก็ฝังลงไปลึกๆค่ะ นู่นค่ะต้นหนึ่ง อยู่นู่นค่ะ โอ้ รวบเลย อันนี้ขอรวบเอา <laughs> รวบเอาเลย รวบเอาเลย <laughs> เพราะมันโตเท่ากัน <laughs> ได้ผักกูดเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ถุงหนึ่ง กินคนเดียวก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะ กินผักทุกวันน่าจะเป็นผักอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้เทออกให้เพื่อนๆดู <laughs> เยอะมากเลยค่ะ งามมากเลยผักกูด โอ้ของโปรดของชอบยายเพ็ญค่ะ ไม่เคยได้ผักกูดเยอะถึงขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาออกมาโชว์สักหน่อยค่ะ <laughs> งามมากเลย <laughs> ถ้าเอาตะกร้ามามันก็จะคงจะไม่ช้ำเนาะ อุ้ยเยอะโอ้ยดอกว่ายอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ออกมาโชว์เพื่อนๆ กินคนเดียวค่ะเนี่ย ใครอยากจะมากินด้วยก็มาเลย มาเร็วๆ มาไม่ทันแมงวันกินหมด โอ้ <laughs> โอ้เพื่อนๆจ๋าโอ้ยถ้าดึงออกมานี่ที่ขดๆมันน่ะมันจะหักหรือเปล่าเนี่ยเทออกมาดีกว่าเนาะ <laughs> อยากจะเทให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห อู้อู้อู้เยอะมากเยอะมาก มีร่วงไหมไม่มี ไม่มี มีฝุ่นมีฝอยนิดหน่อย มีฝุ่นมีฝอยนิดหน่อยค่ะ เก็บออก เดี๋ยวไปบ้านก็ต้องไปล้าง ไปล้างค่ะเพื่อนๆโอ้ ได้เยอะมากเลยค่ะ ผัก งวดนี้ โอ้งามงามงาม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ หมานหมานยายเพ็ญหมานค่ะ หมานค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่ายายเพ็ญน่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ หมานหมาน โหย ไม่ต้องกินอะไรเลยค่ะ กินผักนี่แหละ วิตามินดีด้วย ได้วิตามิน เต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยดีจังเลย ดีใจมากๆ ดีใจสุดๆ ใครอยากจะมากินด้วยมาเลยค่ะเพื่อนๆ มาเลยมาเลย กินด้วยกันค่ะ งามมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ <laughs>